โอ้ เขาเป็นใครคนนี้ เป็นใครทำอะไรยังไง <laughs> เอาเล็กจะไปไหนบอกทุกคนก่อน
Mhm. No.
วันนี้เดี๋ยว ออกไปทานข้าวข้างนอกจากทุกคน พอดีว่าสองหนุ่มหยุดกิจกรรมวันนี้ทั้งสองคนก็เลย เดี๋ยวพาหนุ่มๆไปกินข้าวข้างนอกจ้ะ นั่นแหละ เราออกมากินข้าวข้างนอกมาจ้ะ เดี๋ยวก็มาเช็ค สถานการณ์ <laughs> โคโรนาเป็นยังไง <laughs> แล้วครับ สวัสดีครับ จะไปกินข้าววันนี้จะกินอะไรดี กินร้านอาหาร
Kebab.
กินร้านอาหาร food court จ้ะเหมือนเดิมแหละ เพราะว่ามันมาง่ายแล้วก็ กินง่ายเนาะ <laughs> นั่นแหละ นี่มาครบทีมเลย ห้างเดิมจ้าทุกคน ห้างเดิมห้างเดิม กินอะไรอ่ะ
Kebab.
เคบับ อีกละเคบับ เล็กวิลฮอ แฮมเบอร์เกอร์
Ja, tjena.
ดูหน้าคนหิวข้าว ใครหิวข้าว เหรอหิวข้าวมากไหม
อืม
เล่นโทรศัพท์ไม่หิวหรอกมั้ง
หิว
ช่วยก็ได้
อยู่
โอ้ได้มุมดีนะเล็ก
Mm.
รออาหาร ป๊าป๊าสั่งอะไร
Eh,
Vad beställer du?
Pasta beef.
Pasta beef?
Beef pasta.
Beef pasta?
Pasta noir.
Er ikke samme beef pasta eller pasta beef er ikke samme?
Jo.
เออแล้วจะพูดทำไมตั้งสอง
Maybe I mixed it.
เหรอ
Är det pasta noir?
เนื้อ
Ja.
เนื้อก็พูดไม่ได้
And what you take?
Jeg vet ikke.
Pasta tagliatelle?
Spaghetti.
Tagliatelle.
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 Tagliatelle with
Tagliatelle med seafood.
yes.
Det har sånn กุ้งหอยแล้วก็ปลา
Mm.
ใช่ไหม
Kung hoi.
ปลาแซลมอน แต่ 42 ikke 40
Ja, 42. Ja, just det. Ja.
โอ้โหป๊าป๊า อ้าวแมทธิวไปไหนอะ มาแล้วอู้น่ากิน
Hamburger. Ja.
อันนั้นของใคร ของแมทธิวเหรอ
Matthew, ja. Jag kan ta några sen, Matthew. <laughs> Fick du vara med redan? Det var till mig, va?
Extra ให้แม่เล็ก
Va?
Extra ให้แม่สิแม่ไม่มีอ่ะ โอ้โห ทางนี้เด็กเสิร์ฟใหม่
อือฮึ
อ่าฮะ อันนี้ของพ่อ
Jag skulle inte ha det.
อันนี้ของอเล็ก
Jag må flytta lite.
อันนี้ของแมทธิว
Här. Sådär. Så mamma. Och lite.
ของอีแม่วันนี้ไม่มีผักอีกอ่ะ <sighs> ของแม่มันทำไมไม่มีผักวันนี้ เออ
Nej.
งี่เง่า
Ja.
อเล็กทำไมกินเยอะกว่าเพื่อนเลยลูก
Jag beställde extra pommes frites.
Men det där får jag också smaka på.
Mm.
Jag kan inte sätta den här, jag vill inte ha det här.
Ge det till mamma då. Hon vill.
Vill du ha mamma? Vill du ha? Nej, men det är biff, jag kan inte äta henne, eller hur?
Jaha, oj.
อะไร
Jag tycker inte om rucola.
เหรอ
Jag vill se. Mm. Och är snabb, va?
Mm.
แต่เสร็จของอเล็ก ของอเล็กน่าอร่อยเนาะ
Mm, det såg jättegod ut.
อ้าวนั่นเล่นโทรศัพท์อยู่ไม่กินน่ะลูก นะ
Jag behöver sen lite mer.
เหรอ
Du kommer ha till mig.
ครับ ของอีแม่จ้ะทุกคน
Jag vill ha mitt ämne. Jag känns att jag. Ja,
ทำอะไรอะลูก ทำอะไรแม่เอ้ยใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าแม่ไว้ก่อนลูก Kan du ta det, hämta det selfie stick för mamma?
Ja, jag ser. Det är så. Men kredit är egentligen, ja, jag handlar och betalar sen. Kredit. Jaha. Men det förstår jag. Kredit, vad heter det? Med pengar?
Jag tror det. Men jag glömde det. Jag skrev precis.
Ja. Vadå?
Jag gillar det.
แซ่บบ่แม่
Det här är på den här, den här.
Kolla här också.
Jag måste bara låna den här lite.
Vilken?
Här då.
Nej, va?
Jag vill bara låna lite.
อร่อยไหมแมท
Mm.
Jag skulle tagit chicken nugget.
Min sås är nästan slut.
Men det är bara att hämta mer, sa jag.
Det råkade hällas ut för mycket här.
Jo. Och jag sa att jag kan hämta mer.
Får lov att hämta mer. Jag ikke betala. Jag ikke betala.
Jag vet inte. Får jag betala 5 kronor till.
Mamma tillåter inte det.
เอา
Oh, this!
รีบวิ่งเลย เดี๋ยวซื้ออะไรนะ
Candy.
Candy โอ้โห
Candy!
I'm going to buy school supplies.
Buy what?
School supplies.
เออ
Saker på skolan.
เดี๋ยวพาหนุ่มๆมาเบิงอันนี้ลอตเตอรี่เหรอซื้ออะไรกันซื้ออะไรซื้ออะไรกัน
Jag måste ha en sån här.
อันนี้รอขนมอย่างเดียวใช่ไหมเออยิ้มเป็นเลย มาถึงที่ <laughs> มาถึงขนมนะ
Nu är Alex och pappa.
นั่นไง ตัวเองเลือกก่อนเขาเลยเขาหนีไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่เอา
จะเอาอันไหนอะ
ตรงนี้
ขนมห่อละ10 20ตื่นตาตื่นใจมากเลย ห่อละ10อันเนี้ย ขนมเป็นรสเนาะ ห่อละ10อันเนี้ย2ห่อ30กี่กรัมนี่ เป็นพวกช็อกโกแลต กี่กรัมดีเอ่ย100กรัม20โครน ประมาณ60บาทไปทางไหนอีกอะมานี่ดิ ทางนี้ ตัวเองเคยเอาแถวแถวนี้ใช่ไหมอะหรือเปล่าแมทธิวอะเคยเอาแถวแถวนี้ไม่ใช่หรอ
ตรงนี้ไม่มีอะไร
อ้าวแม่ไม่รู้ Ikke røre hvis du ikke shopper. Det skal være ødelagt. Plukke da hva du vil. Vi skal gå hjem. ของที่สวีเดนก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ เป็นพวกนี้ กระดาษชำระยังเหลืออยู่เยอะเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ ยังไม่บกพร่องไปไหน ถือว่าเยอะอยู่ เดี๋ยว แม่บอกว่า200
Men han legger i noen ting jeg ikke vet.
เดี๋ยวแม่บอกว่า 200แมทธิวได้เท่าไหร่
220.
โอ้โหซื้อขนมตั้ง220อ่ะดูแม่อเล็กได้ดิ
อือฮึ
เออใครจะจ่ายแม่อ่ะ20อ่ะ
Han och han räknar fel.
ใครจ่ายแม่
Det var han som lägger i någonting jag inte vet han lägger i.
Nej.
เหรอจริงๆเหรอ
Du tog två godiskedjor och jag tog bara det.
เรามีถุงผ้า นะทุกคนก็คือวันนี้
Jag fick inga godis.
Visst godiskedjor.
<laughs> นี่ เขาให้
Jag ska se någonting
เก็บไอ้นี่ไปลูกไปเดิน
Du betalar det.
ถึงบ้านแล้วทุกคน ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนิดๆนะจ๊ะเละอันนี้คือที่อยู่ของเราเป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะนอกกัน
มาดูได้อะไรครับ
โอ้โหได้อะไรบ้างอเล็ก
ขนมลูกอม
ได้เยอะมาก
เอาครับอันนี้ ได้โซป
เออ
อะโวคาโด
ล้างมือใช่ไหม
ครับ
เป็นโซปล้างมือ
เป็นโซปล้างมือ
อือฮึ แล้วก็กระดาษ3แพ็ค
โอ้ยแม่ตุนกระดาษแล้วเด้อจ้าทุกคนที่แม่ตุนกระดาษแล้วก็เป็นโซปล้างมือเนาะจ้านั่นแหละ
อือฮึแล้วก็ได้
เออ อะไรต่อวะ
ขนมลูกอม
โอ้โหเล็ก Hvor mamma sier hvor mye koster mamma sier maks.
200
200
แม่บอกว่าขนมซื้อ200
อือฮึ
เท่าไหร่ล่ะ
220
220แล้วใครจะจ่ายแม่220อ่ะ เออแม่ทิวจ่ายแม่20นะเพราะว่าแม่บอกว่ามัก200ใช่ไหมโอเค ได้อะไรบ้างอะ ขนมอะ
โอ้
Jag ska bara titta där. ครับผมได้อันนี้
อืม
แล้วก็ผมได้อันนี้
อืม
แล้วก็
แยกกันใช่ไหม
อันนี้
Dele eller det
ไม่ share
noen plukke
ผมคิดว่าแมทธิวกับพ่อจะแชร์กับแม่
แม่ไม่กินอยู่แล้วครับไม่
แม่ไม่กิน
ไม่
I have my own.
แมทธิวกับพ่อจะแชร์
เดี๋ยวก็พ่อจะแชร์ได้ไงพ่อ plukke แล้วเนี่ย
แล้วก็แมทธิวเลือก
We split it, okay?
อะไร
This eller nej.
อือฮึ
เพิ่นเลือกเอาตั้งแต่อยู่ร้านแล้วนะแล้วก็เพิ่นก็เลือกเอาของใครของมันจังซี่นะจ้า
This is mine.
ของใครของมันเลือกเอา จาก
Jag vet inte vem som vilka.
ที่ร้านมาแล้ว โอ้โห
Vet du vad det här står?
ห่อเล็กๆก็ของพ่อเหรอ
This is mine.
This was him.
This is
This was
This is mine.
for ป๊าป๊าเหรอ
This is Daddy's, this is Alex's, and this is mine.
โอ้ ทำไม daddy ได้เยอะจังอ่ะ
I don't know. That one is mine.
<laughs> โอ้เออเออเออ
Do.
ถูก
Dextro Energy.
โอ้ เออ
I love this.
อันนั้นเป็นมะนาวเนาะมะนาวเหลือง
Mm.
เออ นี่เลยจ้าก็จริงๆแล้วก็ไปเบิ่งสถานการณ์ว่าเออประชาชนเขากักตุนนี่ยังเนบอก็ทุกอย่างยังปกติอยู่นะจ๊ะร้านค้าซูเปอร์อะไรก็ปกติเนาะจ๊ะก็คือยังจับจ่ายใช้สอยกันปกติไม่มีการตุนอาหารเนาะจ๊ะก็คือแต่ว่าอีแม่น่ะไปตุนมาก็คือเป็นกระดาษนี่แหละจ้ะแล้วก็เป็น soap ล้างมือเนาะจ๊ะนั่นแหละโอเค หนุ่มๆดีใจไหมมาซื้อให้
ครับ
ดีใจมาก
ขนมอ่ะ เออนานแล้วไม่ได้กินเนาะ
อืม
โอเค บ๊ายบายจ้าทุกคน
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
You buy for me?
โอ้โห
You buy for me?
เดี๋ยว no one buy for you but you take take take
Yes.
ฮะหาฝรั่ง
Yes.
This I take.
How many you get?
This one is mine. This.
จริงๆ
That's my take. This I take.
Huh? Den här valde du.
I just say this is a Roy, I say, and you take it.
You say this is Aroy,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  this is Aroy.
A Roy. And you pick it.
And I didn't say anything.
Now you just take it.
Does that count as yours?
And this I say I like and Alexander pick. Yes.
Oh, you don't anything.
I pick this.
But we can share.
Yes.
American share เหรอ